ตัดเลย อุ้ยลูกนี้สีสวยมาก ขอกล้องสั่นแป๊บหนึ่งนะพี่จ๋า ชาร์จแบต แฟชั่นคอตตอนนะคะ งานเกรดขึ้นห้าง ใกล้หมดแล้ว ห่างหายจากการรีวิวไปนาน
เราตื้อด้วย
ทุกรอบ นะ
นี่เราก็จะได้รู้ว่า เรียนรู้
ป้ายเขียวนะจ๊ะ อุ้ย มุกทำไมสีนี้สด ลูกนี้สีสดมากเลยอะ
อ้าวธรรมดา นี่นะนับยอดแป๊บ
มา โชว์ มาโชว์ มาโชว์ โอ้โห มาจ้า โอ้ ชาใจเย็น ไปเอาโน่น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 เก้าอี้โน่น นี่ งานเกรดขึ้นห้างนะจ๊ะ บอกเลยใหม่กริบกริบ ใหม่จริงพี่จ๋า สโลแกนเรานะจ๊ะ เหมือนเดิม รีวิวทุกวันให้ดูทุกตัว วินเทจก็มาพี่จ๋า สีสวยมาก
จ้า
มีลายสกอตก็มี โอ้ยลูกนี้แบบเป๊ะ เวอร์วังมากเลย โอ้โห มุกดูดิ ดูลูกนี้ดิ สวยมากเลยอะ
สวยทุกลูก
แฟชั่นคอตตอนหญิงนะคะ พี่ออกจะออกไซส์อวบๆนิดนึงนะคะ ประมาณ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ บวกลบนะพี่นะ งานใหม่ๆเกรดขึ้นห้างเลยพี่จ๋า ต้นทุนตกตัวละ สิบห้า บาท แต่แค่บอกเลยลูกค้าแค่เอาไปขายตัวละ แปดสิบ ตัวละร้อยนะคะ บางคนขายต่ำๆ ห้าเก้าสองตัวร้อยนะพี่ ต้นทุนแค่ สิบห้า บาทเองนะคะ
บอกก่อนนะ
ทำราคาได้
สิบลูกสุดท้าย
สิบ ลูกสุดท้าย โอ
ไปเร็วได้ไม่เร็วก็
้ ใคร ใครเร็วใครได้นะจ๊ะ ใครบอกเลย มา สี่สิบ กว่าลูกอะเหลือแค่ สิบ ลูกเอง
สิบลูกสุดท้ายจ้า
โอ้ย เสียดายจังเลยของไม่พอขายอะ
ไหนอ่ะ
สกอตไง
ไม่มันเหมือนไอ้นี่ไงลิซ่าแบ็คพิง
แบ็คพิง
ใส่แล้วมันไม่มีลิซ่าดิ
ป้ายห้อย โอ้โห ปีกค้างคาวก็มา
คือจริงๆอ่ะ มันจะหมดตั้งนานแล้วแหละถ้าเรารีวิวอะ
ใช่คือเราไม่ค่อยได้รีวิวเพราะว่าเรา
คืองานอื่นเยอะ
<laughs> รีวิวงานอื่นอยู่นะคะนี่ใครยังรีวิวไม่หมดเลยนะพี่เวสปอยต์ป้ายเขียวก็มานะคะเขายังไม่ได้รีวิวเลย สแล็กก็รีวิวไปแล้ว สแล็กคนถามเยอะนะคะ ของมาน้อยแต่คนถามเยอะ เออ โอ้โหยังไม่เจอตัวเปื้อนตัวเสียตัวเลอะอะไรใดๆเลยนะคะ อันเนี้ยวันนั้นลูกค้ารับไปกระสอบหนึ่งอ่ะพี่ลูกค้าบอกว่าเสียแค่สองตัวทั้งกระสอบอ่ะโอ้โห นี่รีวิวก็แน่นมากนะคะยังไม่ได้มีโอกาสจะได้ลงรีวิวเลยนะ
สวยๆใหม่ๆสีสด
ใหม่จริงพี่งานนี้แค่รับประกันได้ว่าใหม่จริง
ๆโอ้ยจะมีทำคอ
ปักด้วยเนาะ คอเป็นยีน ต้นทุนแค่ สิบห้าบาทเองอะพี่ ถูกมากนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเชิ้ตเนาะ เชิ้ต อืมออกสำเนียงนิดนึงอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะจะได้ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆนะพี่จ๋า อ่ะ รีหรือรีบอกรีอ๋อรีรีรี งานค่อนข้างสะอาดเลยอ่ะพี่เปอร์เซ็นต์เสียนะป้ายนี้แค่ตีให้แค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อาจจะไม่ถึงหรอกแค่แค่ตีเผื่อไว้นะคะ เพราะว่าจากจากการที่ลูกค้าแบบ พี่คะสองสอบค่ะพี่คะสองสอบค่ะคือแบบ งานดีแน่นอนรีวิวน้อย
เรารีวิวไปกี่ครั้งเองวะงานนี้
ไม่กี่ครั้งเองตั้งแต่มา
ตั้งแต่มา
พี่วิชัยขอบพระคุณค่ะขายดีไหมพี่ใครยังไม่ว่างอ่านไลน์เลยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อุ๊ยน่ารักอ่ะดูดิ งอป้ายห้อยด้วยนะคะอุ๊ยใครอยากให้พี่พี่เห็นสีจริงจังเลยงานสวยมาก
มันใหม่ๆกริบ
สวยจริงพี่แล้วคือตอนนี้เรามีโปรโมชั่นน่ะสองกระสอบลดห้าร้อยด้วยนะคะ เจอกันได้รีวิวทุกเย็นทุกเย็นจริงๆพี่จ๋า
บางวันอาจจะมีเช้า
บางวันอาจจะมีเช้ากลางวัน
ดึก
<laughs> ดึกเออ
แล้วแต่
วันไหนนอนไม่หลับ
แล้วแต่ว่าง
<laughs> หรือไม่ได้ไปไหนนะคะหรือว่าช่วงต้นเดือนอ่ะเนาะเราอาจจะแบบลุยงานกันหนักนิดนึงนะคะเพราะว่าแบบอยากให้ลูกค้ามีของไปขายต้นเดือนอ่ะเนาะ
ต้นเดือนงานมันลงเยอะ
ทำราคากันเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ โง่ สายสาวอวบอ่ะจ๊ะ สวยสิพี่วิชัย ถ้าไม่สวยจะสองวันมาหรอ
วิชัยมัวแต่เล็งอ่ะเห็นไหม
เลงเห็นป่ะงานเนี้ยเลิศ
งานเนี้ยโดน
มัวแต่เลง
โดนขโมยไปเลยเห็นไหม
โดนแย่งขายไปเลย อุ๊ย พี่มุก แค่รีวิวแป๊บเดียวอ่ะพี่มุก มาแชทเจ็ดเจ็ดอันแล้วอ่ะ เดี๋ยวโชว์อ่ะนะ นี่ รีวิวแค่แป๊บเดียวนะคะ
ตอบทีเดียว
ตอบทีเดียวนะคะ แค่ขออนุญาตตอบทีเดียวนะจ๊ะ
แต่แสงหมด
อ๋ออุ้ยกระสอบนี้สวยมาก เอ้ยแค่ลืมแจ้งนะพี่สองกระสอบลดห้าร้อยแล้วก็รีวิวแค่ส่งฟรีนะคะ ถ้าพี่เอารีวิวหนึ่งใหม่หนึ่งแค่ลดให้ไปเลยห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ค่าขนส่งไปเก็บปลายทางได้เลย
งานปักติดมาเยอะนะเนี่ย
เออกระสอบนี้แบบงานปักเยอะนะ แต่ละกระสอบมันก็ออกคล้ายๆกันแต่ว่าจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะพี่จ๋า
แต่ละตัวไม่ซ้ำกัน
ใช่ไม่ค่อยซ้ำกัน แต่ว่าความสะอาดความใหม่เนี่ยยกให้นางเลย
สวย
สวยจริง
ลูกค้าที่แบบมาซื้อต้องบอกโอ้ยใหม่จริงอันนี้ยอมรับ
ใหม่จริง ใหม่จริง
ขายแบบ ลูกค้าบางคนเอาไปรีดแขวนขายตัวละร้อย
กำไรเท่าไหร่ ต้นทุนสิบห้าบาท
ตกใจปะ ลูกค้าบอกพี่ขายตัวละร้อยนะ
จริงๆ
ฮะ
แนะนำเขาบอกห้าเก้าสองตัวร้อยใช่ไหมแต่เขาขายตัวละร้อยนะคะ
พี่ พี่หนูหนูก็ว่าแบบเจ็ดสิบก็แพงแล้วนะพี่
ห้าเก้าก็แบบขายง่ายแล้วเนาะ
ลูกค้าบอก พี่ขายอยู่ตัวละร้อยเนี่ย แอล แอล บี พี่ขายอยู่ตัวละร้อยนะน้อง
แอลแอลบี โอ้โห ใหม่มาก พี่จ๋าแค่กดแชร์แป๊บหนึ่ง ว้าแฟชั่นรวมด้วยนะคะ
คนขายเป็นสิบแปดสิบร้อยหนึ่งแล้วความสามารถเดิม
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
มาตัวนี้
ของแถม ไม่เคยเจอเลยอ่ะ น่ารักมาก ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์เสียน้อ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 ยพี่จ๋าสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่ถึง เพราะว่าเราอะรีวิวกันบ่อย ก่อนหน้านี้รีวิวกันบ่อยอยู่นะ แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆอะคือลูกค้าประจำติดเยอะ แขกก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ เพราะว่ากลัวของไม่ไม่พอสำหรับทุกคนเนาะ อยากให้ได้ของสวยๆไปขายกันทุกคนนะพี่จ๋า ก็ต้องกดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยนะจ๊ะ
อย่างนี้ลูกค้าแบบถามมาเอ้ามีงานนี้ขายด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลย
มีนะ
บอกโอ้ยพี่หนูแบบไม่ได้รีวิวนานแล้ว
ป้ายห้อยไปจ้า โอ้ยสวยอะมุกตัวเนี้ย คุณนายมากอะดูดิ ดูแขนดิ โอ้โห
คุณนายไฮโซ
ไฮโซมากแม่ เอาไปไลฟ์สดขายก็ได้นะพี่ ใครว่าขายง่ายนะเนี่ย ตัวละแปดสิบหกสิบแปดสิบ
อันนี้บอกว่าตัวนั้นมี
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาแบบคุณนายมากนะคะ
นี่
โอ้ยสวยมาก
นายโบโบใหญ่ นาย
คุณนายอะไรนะโบใหญ่ โอ้ย
มีแต่ตัว
สองเอ็กซ์ แอล ไม่แน่ใจเลยพี่ อันนี้ อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล ป่ะมุก
มี
มีสอง
ใช่
มันมีไซส์สาวประมาณไซส์อวบๆอะพี่ประมาณ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ บางกระสอบอาจจะมี สาม เอ็กซ์ แอล
เนี่ย
แค่ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ประมาณเท่าไหร่นี่
L สอง L ได้ จะวัดให้ดู
เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะพี่ตัวเมื่อกี้ก็ใหญ่อยู่นะ ใครรับรีวิวแค่ส่งฟรีนะคะ แค่รับประกันเลยว่างานกระสอบป้ายเนี้ยใหม่จริงๆพี่จ๋า สิบกระสอบสุดท้ายเท่านั้นนะคะพี่
ใช่คือเราจะ
หมดแล้วก็ต้องรออีกรอบนึงเลย
เอามา
รอบป้ายนาง
ไลฟ์ ให้หมด
<laughs> อ่ามุกวัด เดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดูนะคะพี่
เดี๋ยวงาน งานมีงานใหม่จะเข้ามาเรื่อยๆเราต้องขายออก
เพราะว่ามันมีงานใหม่เข้ามาแค่ก็พยายามเคลียร์เคลียร์สต็อกเรื่อยๆ แค่จะไม่ค่อยค้างนะคะพี่ ไม่ค่อยชอบขายของเก่าอะเนาะ ชอบแบบดันออกให้หมดเลยนะ ของ
ห้าสิบสองอ่ะ
ห้าอกห้าสิบสองอ่ะพี่ เนี่ย ใครก็ไม่รู้ว่ามันไซส์เท่าไหร่นะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะ
ห้าสิบสองรอบอกห้าสิบสอง
อืม ง่ายๆอ่ะไซส์อวบๆอะค่ะพี่
อกสี่สิบบวกอ่ะ
ใช่ออกสี่สิบ
สี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยห้าสิบ
อืม
ขายแม่บ้านอ่ะแม่บ้านขึ้นชื่อว่าแม่บ้านนะ เขาไม่ผอมหรอก
<laughs>
เขาอวบ
อวบนะคะ
อวบอวบอ้วนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบ้าน
ไม่ได้นะคะเราต้องพูดเบาๆนะคะ
หาว่าด่า
อันนี้คือคอตตอนเนี่ยจะสามารถขายกลุ่มลูกค้าวัยเอ่อวัยทำงานได้นะคะ พี่พวกสาวออฟฟิศอวบๆได้ เพราะว่าอันนี้งานเกรดขึ้นห้าง สาวออฟฟิศไฮโซโบแดงอะไรได้เลยนะพี่จ๋า ขายได้หลายกลุ่มลูกค้านะ เพราะว่างานแบบเชิ้ตอย่างเงี้ย บางคนก็ผู้ใหญ่ก็ใส่ เออคนวัยทำงานก็ใส่นะคะ
แล้วดู
สามสิบบวกอ่ะ เออ
ใส่แล้วดูมีตังค์
เออ ใส่แล้วดูหรูอ่ะ ฮาลูฮาลามากเลย
อืมใส่แล้วดูดูแพง
ใช่ จริงๆเราอาจจะไม่มีตังค์นะพี่ พอเราใส่ปุ๊บ อ้า เหมือนคนแบบไฮโซไปเลยอ่ะ
อืม
ไฮโซโบใหญ่เนี่ย ดูดิ พี่ดูผ้าดิ ผ้า ยู เอส นะคะ งาน ยู เอส นะ สี่สิบห้า โล สองร้อยสามสิบ ตัวบวกลบนะคะ
อืม
เฉลี่ยแล้วตัวละ สิบห้า บาทเท่านั้นพี่จ๋า
ใส่แล้วเหมือนคนรวย
ในกระเป๋าอาจไม่มีตังค์นะ แต่พอเอาไปขายปุ๊บรวยเลย
เหมือนมีคนมีเงิน
ใส่เองขายเอง โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ ดูแพงปะล่ะ ถ้าซื้อกระสอบนี้นะ เราต้องซื้อคู่กับกางเกงแฟชั่นสาวอวบ เออ ยีนแฟชั่นสาวอวบ หรือว่า สี่ห้าส่วนผ้านะคะ พี่ match กันมาก ใครบอกเลย จะไซส์แบบใกล้เคียงกันเลยนะคะ นี่เป็นไง ปัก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 นะคะ เนี่ยดูดิ
มาก
ไฮโซโบแดงปะ
ลงเลย ครึ่งหนึ่งแล้วนะลูกค้า โอ้โหอยู่ไปตั้งนานเพิ่งจะครึ่งเดียว
โอ้โหเนี่ยใครชอบแบบเนี้ยพี่มันดูหรูอ่ะ คือกระสอบนึงเนี่ยสองร้อยกว่าตัวพี่หุยมุกแชทแบบ
สิบกว่าบาท สิบห้าบาทเอง
สิบห้าบาทอ่ะ
จะไปขายขายยี่สิบบาทก็ยังกำไรเลย
<laughs> สวยจังเลยค่ะพี่พี่เหมียวสวยจริงๆงานแฟชั่นคอตตอนหญิงนะคะสำหรับใครที่ขายวัยกลางคนวัยทำงานนะพี่อายุสักสามสิบบวกนะคะแค่แนะนำเกรดขึ้นห้างใหม่กลิบกลิบนะคะ กระสอบละ สามพันห้าร้อย บาทงานเกรดขึ้นห้างเลยงานเบอร์หนึ่งกลิบกลิบเปอร์เซ็นต์ตัวเสียเนี่ยห้าถึงสามเอ้ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึงด้วยนะแค่บอกก่อนแต่ว่าพูดเผื่อเผื่อไว้นะคะลูกค้าใครเอาไปเนี่ยส่งรีวิวมาเสียแค่สองตัวนะคะทั้งกระสอบเออมันไง อันนี้มันเป็นแบบเพชรๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปะที่คอนางอะ
วับวิบวับ
เออ สามพันห้าร้อย บาท M L X L ไซส์เริ่มต้นที่ L ค่ะ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะพี่ กำลังดีไซส์กำลังดีป้ายห้อยเลยดูดิ กระดงกระดุมยังติดอยู่คือยังไม่ได้ใส่เลยนะคะใครรับรีวิวใครส่งให้ฟรีนะปกติค่าขนส่งสองร้อยบาทนะจ๊ะ แต่รีวิวอ่ะจะได้แค่คนเดียวเท่านั้นพี่จ๋ากระสอบละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ โปรโมชั่นเด็ดๆสองกระสอบลดห้าร้อยเลย ใหม่จริงใหม่คือแบบป้ายนี้ใหม่คือการันตีได้ว่าใหม่นะคะ เพราะว่าเปิดกี่ลูกกี่ลูกก็ใหม่อันนี้คือยังไม่เจอตัวเสียเลยนะครึ่งกระสอบที่แค่เปิดมานะคะพี่ ประมาณสองร้อยสามสิบตัวบวกลบค่ะคุณมะนาว รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะแต่รับได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะเป็นงานเบอร์หนึ่งเกรดขึ้นห้างใหม่กลิบกลิบอ่าดูดิดูไฮโซปะ อืมกล้องมันเก็บไม่หมดนะคะพี่ ไม่เพราะว่าแค่ไลฟ์แค่ไลฟ์ผ่านมือถือธรรมดานะพวกนี้ รับรีวิวได้จ้าบอกเลยว่าพี่พี่เหมียวเนี่ยติดใจแน่โอ้ยไม่ได้ พี่ปุ๊กกี้เออพี่ปุ๊กกี้ได้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวใครให้ดูก่อนนะเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวหยุดโชว์ก่อน อ่าดูนะคะพี่ปุ๊กกี้พี่ปุ๊กกี้ได้นะคะ
กระสอบใหม่มีนะ เหลือสิบกระสอบ
พี่ปุ๊กกี้ได้นะพี่ปุ๊กกี้พิมพ์ก่อนคนแรกนะคะ พี่แมวเหมียวไม่ได้นะคะพี่แมวเหมียวได้กระสอบใหม่นะจ๊ะอ่าแล้วก็พี่กัญญาค่าขนส่งประมาณกระสอบละสองร้อยบาทจะอาโชต่อสิบกระสอบสุดท้ายแล้วนะคะงานนี้ใครอยากรับ
เหลือเก้าแล้วเหลือเก้า
รีอ่ะเหลือเก้าแล้วรีวิวมีคนรับแล้วนะคะเหลือเก้าอ่ะ ใครสนใจอยากรับรีบเลยพี่จ๋าแล้วพี่จะติดใจพี่ไม่ต้องเชื่อใครก็ได้คือพี่ซื้อเลยแล้วพี่ติดใจแน่นอน งานไหนแค่แค่บอกว่าสวยก็สวยนะพี่เชื่อแค่เลยเพราะว่าใครขายของเนี่ยไม่โกหกแน่นอนนะคะแค่แบบอยากอยากมีลูกค้าประจำเยอะๆนะ ทุกวันนี้ก็ลูกค้าประจำเหนียวแน่นอยู่แล้วนะคะ อยู่กันเหมือนครอบครัวจริงๆ เจอกันนี่พูดแบบว่าหยอกล้ออะ หยอกล้อ หยอกหยอกอะไรอย่างงี้นะ <laughs> หยอกหยอกนะจ๊ะ
โลกปะ
พี่ปุ๊กกี้รบกวนทัก inbox ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเลยพี่จ๋าอย่างแบบเมื่อวานใช่ป่ะเราไลฟ์สดอ่ะเราอาจจะมีของมาเซลกระสอบละพันเก้าให้ลูกค้าใครที่ดูเราเมื่อวานนะคะบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีแล้วแต่อ่ะค่ะเจอตัวเลอะแล้วหนึ่งตัวเออ ค่าขนส่งเก็บปลายทางได้เลยนะคะพี่จ๋า สองกระสอบลดห้าร้อยตอนนี้เหลือเก้ากระสอบสุดท้ายนะคะใหม่จริง ใครรับไปติดใจทุกลายนะคะมันจะเออมันจะเป็นไซส์แบบกำลังดีอะเนาะ ไซส์อวบๆนิดนึง L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล อาจจะมี สาม เอ็กซ์ แอล บ้างนะคะบางกระสอบนะคะพวกงานกระสอบพวกนี้ไม่ผ่านการคัดใดๆพี่จ๋าเกรดขึ้นห้าง อันไหนบอกรับประกันคือใหม่จริงๆแล้วก็เป็นงานขายดีเลยอ่ะพี่ อาจจะไม่ได้รีวิวแล้วนะคะ cotton ก็ต้องรอของรอบใหม่มาเดี๋ยวค่ะจะรีวิวให้นะคะก็มันของมันจะหมดแล้วเนาะเก้ากระสอบสุดท้าย ซี เค ตัวนี้อ่ะ ดูดิเพิ่งจะรีวิวสองกระสอบเองฟ้ามืดแล้ว
วันนี้ส่งของเสร็จช้าไปหลายที่ไง
วันนี้แค่ส่งของช้านะคะแค่ไปหลายที่เลยอะวันช่วงเนี้ยพี่คือแบบงานลงใหม่ทุกวันแทบจะทุกวันเลยนี่ไม่ได้โกหกนะ ใครมาร้านเช้าๆเนี่ยเห็นใครลงของแน่นอน ลงทีร้อยลูกร้อยลูกนะพี่แล้วใครก็ต้องแบบว่ารีบรีวิวของใหม่ๆให้ลูกค้า บางทีมันไม่ทันอ่ะเนาะบางคนยังไม่ทันเห็นรีวิวเลยอ่ะรู้แล้วก็สั่งเลยอ่ะ ดูดิ ใหม่อ่ะใหม่จริงอ่ะ อันไหนแบบอันไหนขายดีก็บอกขายดีอย่างจริงไม่ต้องโกหกนะแล้วพอพอพี่ใครใครที่ติดตามแคร์ประจำอยู่แล้วอ่ะพี่จะรู้นะว่าแคร์ไลฟ์ตั้งแต่กระสอบยังไม่ตัดนะคะไม่ใช่ตัดแล้วมาไลฟ์นะพี่แล้วแคร์ก็ให้ดูตั้งแต่ตัวแรกเลยจนถึงตัวสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ นอกเสียจากว่าเป็นกระสอบที่ยืมลูกค้ารีวิวหรือว่าเป็นกระสอบที่แบบ ลูกค้า เอฟ เลยอะไรอย่างเงี้ยแคร์ก็จะค่อนข้างที่จะ ปิดเลยนะคะ
น้อยอ่ะส่วนใหญ่
แต่น้อยใช่ เรารีวิวเลยอนน่ะสี่ร้อยตัวพี่เลยอนขาสั้นน่ะ
ไม่เอาแล้วนะ
แค่เปิดทุกตัวเลยนะ
ไม่ว่าง
คือไม่ได้ไม่ได้รีวิวแล้วเลยอนขาสั้นเพราะว่างานงานแบบมีแค่ไหนลูกสองลูกอะเนาะของน้อยอะแทบไม่พอขายนะคะ ก็อยากจะเก็บไว้แบบเออเผื่อลูกค้าทักมาอะไรอย่างงี้นะ งานจำสูตรก็ไม่ได้รีวิวเลยนะคะลงมาอีกแล้วนะ หลายงานจริงๆพี่จ๋าอยากจะมีเวลาสักสี่สิบแปดชั่วโมงนะตอนเนี้ย รีวิวรีวิวรีวิวไปเลยนะคะนั่งนั่งอยู่หน้ากล้องเนี่ยไม่ต้องไปไหนนะอยากโชว์ของ
นายกบอกไป
ก็เบื่อคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ กระสอบไม่ได้เปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือเก้ากระสอบสุดท้ายนะพี่ใครจะไม่เปิดแล้วนะคะ จะเปิดเป็นงานอื่นแทนเนาะพี่เนาะ งานสวยนะพี่วันดี สวยจริง พี่โสภาทาง inbox แล้วได้ค่ะ แค่ว่าตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงเก้าแล้วนะคะ เพราะว่า inbox เข้ามาแบบค่อนข้างหลั่งไหลมากเลยโอ้โห สิบกว่าแล้วนะคะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า เวลารีวิวงานไหนแบบสวยๆจริงๆ หรือว่างานที่แบบขายดีมากเวอร์นะ inbox ก็จะแตกนิดนึงนะคะพี่
เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาไม่ได้มา F ในไลฟ์อ่ะเขาทัก inbox เลย
เขาเออใช่ใช่ใช่เขาไม่ F ไลฟ์เขาจะทัก inbox เลย งานนี้คืองานเบอร์หนึ่งเกรดขึ้นห้างนะพี่จ๋า เปอร์เซ็นต์เสียน้อยมาก ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ใครจะแนะนำให้ขายงานเบอร์หนึ่งพี่จะไม่ได้ปวดหัวกับเรื่องของเสียนะ แต่บางคนแบบเซียนแล้วอะพี่ เซียนแล้วเขาจะเอาเบอร์สองบ้าง เบอร์หนึ่งบ้างไปคล้าป่าปนกันนะคะ
เก่งแล้วอ่ะเขามีประสบการณ์
เออ เที่ยวบินสูงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เที่ยวบินสูง
ใช่เขาเรียกว่า
มีประสบการณ์แล้วนะจ๊ะ
เขาแบบบางคนอ่ะขายอ่ะยังไง
ขายมาหลายปีแล้วเนาะ บางคนอยู่กับเรามาหลายปีแล้วเนาะ สองปีสามปีอะ อยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเลยอะ
เริ่มมาจนถึงทุกวันนี้
อืม ก็ยังอยู่กับเรานะคะ เพราะว่าเรารักทุกคนนะคะ
บางคนก็บอกว่าขี้เกียจเจอหน้าแล้วก็มีนะ
อืม <laughs> โทรสั่งอย่างเดียวนะ ขี้เกียจเจอหน้านะคะ มาทีไรก็ต้องมานั่งเมาส์ตลอดนะคะ เขาบอกว่า โอ๊ย เมื่อยปาก
เบื่อ
โทรสั่งดีกว่า บางคน บางคนคิดถึงก็มาเนาะ มาหา มานอน มาซื้อของมาฝากประจำเลย ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะพี่ไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากก็ได้นะคะ
เกรงใจ
เกรงใจจริงๆ บางทีรีวิวลูกค้าบอกอ่ะให้มุกตัวหนึ่งให้ชาตัวหนึ่งก็ไม่กล้านะคะ <laughs> เพราะว่าเกรงใจนะคะ พี่นวล <laughs> พี่นวลน่ารักมากเลยอะ ใครสนใจรีบเลย เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ inbox แคร์เริ่มแตกแล้วนะพี่นะ แต่ต้องรอนะคะ
ถ้าหมดก็คือหมดนะต้องรออีก
ใช่ เออมีป้ายขาว อันนั้นเป็นเบอร์รอง เบอร์รองก็สวยเหมือนกัน สองพันห้าร้อย นะคะ ตัวละสิบบาทต้นทุน
รอเบอร์รองเดี๋ยวรอเปิดเบอร์รองอีก
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เปิดเบอร์รอง
ตอนนี้เอาขอเบอร์เบอร์วันนี้
วันนี้ขอเบอร์หนึ่งขึ้นห้างก่อนนะจ๊ะ
วันนี้ให้หมดก่อน
อืม เพราะว่าพรุ่งนี้เราลงของใหม่อีกแล้วร้อยลูกนะจ๊ะ
เดี๋ยวเหนื่อย
โอ้ เมื่อเช้า เมื่อเช้ามาไม่ทันไหลลงของ เอาป้ายมาโชว์
อ๋อขยันโทรหากันเถอะเนาะ
แคป capture อ่า แคปเลยจ้าสองกระสอบลดห้าร้อยนะจ๊ะ รวมได้นะพี่ cotton เบอร์หนึ่งหนึ่งลูก เบอร์สองหนึ่งลูกแขกก็ลดห้าร้อยนะจ๊ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ